ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน MSMC-Wasteland นะครับผมที่ผมได้มานะครับ โอเคเราก็จะไปลงแรงกันเลย ก็สำหรับซีซั่นนี้ผมก็ไม่ได้เล่นมากนะ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะทำแต่งาน แรงก็ไม่ได้สูงมาก ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยู่ที่โปร2นะ ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณโปร2แหละ เราได้ด่านนี้ โอเค ก็เป็นด่านโปรดผมเลยนะครับ ด่านนี้ แล้วก็จะไปเล่นเป็นทีมเดธแมทนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดซับด้วยนะครับผมเวลาที่ผมจะลงคลิปลงอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม โอเคปืนนี้ผมก็จะไม่ใส่ลำกล้องนะครับ เพราะว่าจะได้ทำแบบให้แบบซูมไวขึ้น ก็ แต่งมาแล้วแต่ว่าก็ ยังแต่งแบบ ยังไงอ่ะแบบไม่ได้แต่งแบบคุมให้ปืนอยู่ขนาดนั้นนะครับ ผมจะเน้นเป็นสายที่แบบ วิ่งไว ตาย มัวแต่พูดไงตายเลย ผมก็จะเล่นเป็นสายเน้นสายบุกนะครับ สายดันก็ค่อนข้างที่จะ ปืนเนี่ย ไวนะ ทุกอย่างคือระบบ แบบการเปลี่ยนกระสุนการเล็งการอะไรคือไวหมดเบา แต่ข้อเสียคือระยะไกลเวลาถ้าเรายิงไปดวลระยะไกลกับคนอื่นเขาเนี่ย เราจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือกระสุนผมมันน้อย เพราะว่าผมได้เอาเป็นเปลี่ยนแมกกาซีนไวนะ ไอ้หลบหลบอ่ะจะเอจะเอจะเออ่ะหลัง ลงมาดิ เห็นไหมครับ ระยะใกล้บอกเลยว่าปืนเรากินขาดนะ ระยะใกล้นะ แรงเรื่องของแรงดีดนะ ปืนค่อนข้างที่จะดีดนะครับผม บอกเลยว่าดีดนะ ก็ต้องคุมนิดนึง โอ้รู้สึกว่าเยอะ เยอะไม่รู้ตรงไหน อ้าวกระสุนหมด กระสุนหมดก็เอาพกไปกินนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมหาปืนแป๊บหนึ่ง ไม่มีปืนใช้เลย โอ้ย มันไม่ตายว่ะทุกคน หมอบ โอ้โห ยังโดน ขนาดหมอบนะเนี่ย ผมก็นึกว่ายิงไม่โดนแล้วดิ มาแล้ว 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 เห็นนะ เห็นนะ ไม่สนใจผมด้วยทุกคนดู ดู ไม่สนใจผมด้วย ขอบคุณเพื่อน เอาบาซูก้าไปกิน ใครโดนก็จะหายไปในมิติ <laughs> เอ้ยเฮ้ย อุ้ยหน้ามืด แดงเลย เอาระเบิดไปกิน พูดผิดนะ จรวด จรวด ไม่รู้อะไรอะ ช่างมันเถอะ ไปครับ เดี๋ยวเราตามรถไป สกอร์ตอนนี้ก็ 33-23 นะครับผม ทีมเราก็นำอยู่ได้เปรียบอยู่ ข้างหลังเพื่อนข้างหลัง เนี่ยครับระยะไกลมัน ค่อนข้างคุมยากนะ เป็นปืนที่คุมยากแล้วก็กระสุนก็หมดไวด้วย double kill double kill กับพกคู่ไปเลยไง เป็นไง อยู่ไหนอะ โบโบะ 2ทีนะครับ โบโบะคือแตก เอานี่สรุปเรารีวิวปืนอะไรกันแน่ AK หรือ MSMC แล้วเรียกง่ายๆก็ ถ้าเรียกให้เรียกง่ายๆก็ปืน UC นั่นแหละ รูปทรงรูปร่างก็ UC นะครับ เมื่อก่อนผมก็เล่นให้เดฟเนาะ เดี๋ยวนี้ว่าไม่ได้เล่นละ เนื่องจากไม่มีคอมนะครับ อีก2ตัว อีก2ตัว 2ตัว ตัวเดียว ไฟดูด ไฟดูด ตัวเดียวเท่านั้น โอเคครับ จบแล้ว ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นโหมด วางระเบิดนะ ได้ที่1ด้วย แจ๋ว ปืนนี้นิ่งมากแต่ว่าข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับ ปืนที่นิ่งเนี่ยส่วนมากข้อเสียคือการ จะช้านะซูมเข้าช้าแล้วก็แบบการเคลื่อนที่อะไรก็จะช้าลง แต่ว่าจะทำให้เรานิ่งขึ้น ปืนนิ่งขึ้น แล้วก็คุมได้ง่ายขึ้นนะ โอ2โอเคเดี๋ยวเราก็ไปลงเป็น วางบอมนะครับ ให้คิวไป20ตัวเขินเลย โอเคครับเราไปวางบอมดีกว่า อยากรู้ว่ามันเล่นดีไม่ดีก็ต้องเล่นโหมดนี้แล้วครับ ทีม55เนี่ย จะเอาคอสไฟหรือคอสตอนดี ได้คอสตอนโอเค destroy ด้านนี้ก็ผมว่ามันคล้ายๆด้านอะไรของเกม PB ปะใช่ไหมถ้าใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนเกมเคาน์เตอร์หรือ PB หรือเกมอะไรนี่แหละด่านนี้นะ คุ้นๆอยู่ ครับเราจะออกซ้ายนะเราจะออกซ้าย ซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆ ผมปาระเบิดดักไว้นะเผื่อมีใครวิ่งผ่านมาจะได้ตาย เขาจะได้โดนระเบิดของเรานะ เอ๊ะเงียบแปลกๆอ่ะ ถ้าเงียบอย่างนี้ผมออกไปดูดีกว่าอุ้ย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  คาตาน่า เฮ้ยวางผิดสูตรหรือเปล่าเราต้องวางที่พื้นเนาะ จริงเราน่าจะวางพื้นเนาะ โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ เราออกซ้ายอย่างเดียวนะ เราจะเล่นฉีกซ้ายอย่างเดียวเลย วาง เอาดวลกันเอาดิ โอ้โหหลับครับทีเดียวเท่านั้นไปเกิดเลย ระวังนะข้างบนมาแล้ว เพื่อน ข้างบนมาแล้ว ผมว่าเขาอยู่ข้างบนแล้วเพื่อนเขากู้หรือเปล่าลองขึ้นไปดูดิ ผมว่าเจอแน่เลยข้างหน้าเขาน่าจะ <laughs> หลังหักไปดิ อยู่ข้างหลัง กู้ทันไหม เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากันแน่ <laughs> วินแรกก็เอาแล้ว ไม่เป็นไรครับ ฉีกซ้ายเหมือนเดิม มา มันตัวละครโคตรเท่อะ ตัวละครผมก็จะเป็นเด็กเหมือนเด็กจีนนะ เด็กจีนแบบเปื้อนฝุ่นนะ เด็กเปื้อนฝุ่น <laughs> เด็กเปื้อนฝุ่นที่แบบยุคสงครามอะไรประมาณนั้น ไม่มีเปล่า ผมวันนี้ผมสอยให้เลยนะ ทางสะดวกเลยอ่ะ เอ้ยหวานหมูสไตล์ โบ๊ะเบะหัวแตกไปดิ เก็บสไนก่อนดีกว่า มีไหม ระเบิด drop แล้ว ระเบิด drop อยู่ฝั่งนู้นน่ะ เราจะวิ่งไปดูนะ ไปแล้ว เราฉีกซ้ายดีกว่า ไปซ้าย ไปซ้าย ผมว่าเขามาทางนี้แหละ นี่ข้างบน ข้างบน แตก มีไหม เมื่อกี้มันจะเห็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่ว่าฉีกซ้ายออกไปทางนู้นน่ะ ไกลๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะดูดิ เจ๊เอ๋ มีไหม เอ๊ะ ไม่มีนะเพื่อนเราตาย โอ้โห เวลากดดันเรามากเลยอะ เหลือครึ่งนาทีเองอะ 30 วิ ทันไหมเนี่ย เราต้องรีบวางแล้วนะ ไม่งั้นเราแพ้แน่ 16 วิเอง ทันไหม อุ๊ย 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 หลัง อุ๊ย ก็มาได้ครับน้องๆ ฉีกซ้ายเหมือนเดิมนะครับ รอครับ รอบนี้เราจะไม่พลาดนะ เราจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วที่ว่าตั้งแบบติดเพดาน เอาระเบิดแปะเพดาน แปะขอบประตูไว้แล้วมันไม่ระเบิดให้ผมอ่ะ เพื่อนโดน ตายไปหนึ่งละ ทางโล่งไหม อ้าวมาออกที่เดิมนี่หว่า เฮ้ยสไนด์โอเค เล่นครั้งแรกเลยนะท่านนี้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้เดินงงเลย มาออกทางเดิมอ่ะเราจะไม่รู้จะอ้อมทำไม ด่านนี้ยาวๆอ่ะแบบด่านมันตรงมันโล่งอ่ะ เล่นสไนเหมาะมากเลยนะ ถ้าคนแบบสายสไนที่ชอบเล่นสไนเอาด่านนี้เป็นด่านที่เหมาะสุดๆเลย ถ้ามันทางตรงอ่ะทุกคน ไงเขาได้เราวินเดียว 2-1 ละ
Destroy the objective. Got the bomb.
เพื่อนนี่ถือกระบองรอเลยเมื่อกี้แบบเตรียมวิ่งใส่อย่างเดียวเลยมั้งนะ เอาครับที่เดิม เดี๋ยวจะซุ่มตรงนี้นะ เอาขึ้นไม่ได้
Bomb dropped.
ข้างหลังเหรอ มีไหม ข้างหน้าเราน่าจะมีไหม เฮ้ยเห็นละ อุ้ยมืด หน้าเรามืด สไนไม่อยู่แล้วอ่ะมันตายไปแล้ว ก็อยู่ที่เดิมแหละแต่มันตายไปแล้วนายเก็บสไนสิ ไหนอะไรครับเนี่ย สีทองเก๊ <laughs> เอ๊ะผมว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ เพื่อนก็ตายอยู่แถวนี้อ่ะนู่นนู่น
Bomb acquired.
เอ๊ะเขาไปไหนของเขานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เพิ่งอ่านไม่เห็น โอ้โผล่มาได้จังหวะพอดีเลยขึ้นมาแล้วก็ยิงเราเลย ถ้าเราขึ้นช้ากว่านั้นนิดนึงก็จะ สวยมากๆเลยนะครับ จะได้ตลบหลังเขา อ๋อ เปลี่ยนฝั่งแล้ว เราจะออกซ้ายนะครับเราจะเล่นซ้ายอย่างเดียวนะ เกมนี้ซ้ายยาวๆสไลด์มาก็ตายสิครับ เฮ้ยมีอีกเหรอ 1 2 3ไป3ตัวเฮ้ย 4เอาอ่ะทุกคน4ตัวครับรอบนี้เก็บ4เก็บ5ได้ไหมขอเก็บ5ได้ไหม จรวดส่งไป ส่งรถไป ขอเก็บ5ได้ไหม ตัวเดียวโอ้ เพื่อนได้ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ทำดีแล้วเกมนี้ทำดี มีประโยชน์ก็ตานี้แหละ <laughs> สกอร์9ตัวละ ฝั่งเรา4คนด้วยซ้ำนะผู้เล่นฝั่งเรามี4คนของเขามี5ถือว่าทีมเราเล่นดีมากเลยนะเพื่อนๆในทีมคือเล่นดีมาก
Bomb spotted.
แต่ประมาทไม่ได้นะครับ อาจจะแพ้ได้เหมือนกัน 4-1 ผมเคยแพ้มาแล้วก็ได้ก็มีนะ ขึ้นกลับไม่ได้ด้วย เราต้องเดินขึ้นบันไดใช่ไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้วเฮ้ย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 มีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยไหนวะ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ผมก็สไลด์ขึ้นมาแล้วเขาก็ยิงผมตายกลางอากาศเลยทั้งที่แบบสไลด์กลางอากาศอ่ะ โอ้โหสวยครับเยี่ยมมากเพื่อน ได้งี้ดิ นี่ครับ The Bag ยังหล่อ หน้าตาโคตรโทรม เก็บ4ช็อตนี้ภูมิใจมากปื้มปื้มปื้ม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับปืนนี้นะครับปืนยูซี่นะผมว่าดีเลยนะระยะใกล้แล้วสำหรับคนที่เล่นเกมไวชอบเล่นเกมไวเกมบุกนะ ดีมากๆเลยแต่อย่าไปวัดระยะไกลกับคนอื่นเขานะครับ อย่าไปยืนวัดนะเจอพวก AK อะไรอย่างเงี้ยตายนะบอกไว้ให้ <laughs> สกอร์10ตัว ยังหล่อ โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับปืน MSMC-Wasteland นะครับผม โอเคถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผมจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ